ฝากส่งท้าย อย่ารับแอดคนที่เราไม่รู้จักเฉพาะมิจฉาชีพจะสร้างแอคเคาท์ปลอมเข้ามาเพื่อสืบประวัติของเราได้ อย่าเช็คอินตลอดเวลาจนคนอื่นรู้ว่าแต่ละวันคุณไปไหนมาบ้าง เขาจะเดาได้ว่าคุณจะกลับมาใช้เวลาเท่าไหร่
เร็ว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 
ตกอ่ะ กบ หมุนหมุนหมุนใช่ไหม หมุนหมุนหมุนจะถึงไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โห แล้วไงวะเนี่ย
เมื่อพวกเขามาถึงห้องพยาบาล จะต้องตามหาสัญลักษณ์ของโจร และถอดรหัสตัวเลขให้เป็นตัวอักษร แล้วจะพบคำตอบ
อยู่ตรงไหนอ่ะเฮ้ยหล่น เฮ้ย เฮ้ย ไปไปนู่นไปนู่น ชิดอ้วนพิชิตพุง กบกบกบ ไหนเอ้ยใช่ใช่เฮ้ยตาตานี้เองใช่ใช่แล้วโค้ดโค้ดโค้ด โค้ดโค้ด โค้ดอะไรอ่ะ แถวที่หนึ่งตัวที่เจ็ด
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต่อเต่าต่อเต่าเต่าไหมต่อเต่าต่อเต่า
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด ต่อเต่าต่อเต่า อะไรต่ออ่ะ
ต่อเต่าตัวที่แถวที่เจ็ดตัวที่หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมันมีสระอึข้างบนอ่ะ ต่อเต่าสระอึก่อนแล้วกัน
อ่ะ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 
ตัวที่สามตัวที่สาม แถวที่หกตัวที่เจ็ด หนึ่งสองใช่ไหมสามสี่ห้าหกเจ็ดกอไก่
เมื่อกี้อะไรบ้างแล้วนะต่อเต่าสระอึกอไก่
ต่อเต่าสระอึกอไก่ ตึกตึกตึกอะไรวิมันมีต่อมันมีต่อเนี่ย อะไรวะ
อะไรเนี่ย
แถวที่
แถวที่
เจ็ด ตัวที่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า สระแอ สระแออะไรอะ สระแอสระแอสระแอ ตัวโค้ดต่อไป
แถวที่สิบ
ตัวแถวที่สิบตัวที่
ตัวที่สิบห้า
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าดอเด็ก ตึก
ตึก
ตึกแดตึกแดไม่มันมีต่อยตัวนี่น่ะ
แด อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะ
แถวที่สิบเอ็ดตัวที่เจ็ด
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
งองู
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 ตอเต่าสระอึกอไก่
ตึก ตึก แดงตึกแดง
ตึกแดงตึกแดง
ตึกแดง
เฮ้ยตึกแดงก็ไปทางนู้นดิ
ตึก ตึก
ตึกแดงเฮ้ยมันมีหลายแดงนะไปไปทางนู้นกันไปทางนู้นกัน ไปไปกบกบเร็วกบระวังนะ
เมื่อถอดรหัสได้แล้ว จะเจอคำใบ้คือ ตึกแดง ทั้งสองต้องตามหาตึกที่มีสีแดง และค้นหาสัญลักษณ์โจร
เฮ้ย ขึ้นลิฟต์เถอะ
ถึงจะพบที่ซ่อนของตัวประกัน
เฮ้ยลิฟต์มาช้าจังวะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยไปขึ้นบันไดเหอะไม่ทันแล้ว กบเหนื่อยเปล่ากบ ไปไปเร็ว
ไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวแล้วกบเอาพักก่อนพักก่อนกบ
พักมาไหม
กบ
เหนื่อย
เฮ้ยเรามียาดม ดมก่อนดมก่อน ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไม่ไหวไหมอะโดนไหม
ดมก่อนดมก่อน เนี่ย
ไม่เอานะหลอกนะ อยากเจอมิ้นแล้วอ่ะ
คิดถึงแล้วอ่ะ รู้งี้ไปเป็นเพื่อนมิ้นดีกว่า
อืม
ไปต่อ
โอ๊ย
เหนื่อย
เฮ้ยข้อสอบมา
เฮ้ยเบอร์มิ้นเบอร์มิ้นเบอร์มิ้นรับเลย
ฮัลโหล
พวกคุณเหลือเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้น
นี่ อย่าทำอะไรมิ้นนะ ฮัลโหล
เอาละครับ
ฮัลโหล
เหลือเวลาเพียงแค่สิบนาที
โอ้ยระวังไปแล้วอะ
วางไปก่อนไปไปไปต่อเร็ว
เรามาลุ้นกันครับว่า ผู้เข้าร่วมแข่งขัน
ไหนอะ
จะช่วยเพื่อนของเขาได้สำเร็จหรือไม่
มิ้นไปช่วยมิ้นเร็ว
หยุดอยู่แค่นั้นแหละ พวกแกสองคน ต้องการเพื่อนคืนไหม
ใช่เราต้องการเพื่อน
อ่าเก่งมากที่สามารถฝ่าฟันภารกิจที่เตรียมไว้ให้ได้ มาถึงจุดจุดนี้ เรามีตัวเลือกให้พวกแกเลือกสองตัวเลือก หนึ่งเพื่อนสนิทของแก สอง เงินจำนวนมูลค่ามหาศาล แกจะเลือกข้อไหน เพื่อนหรือเงิน
เพื่อน
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เราจะต้องไปเฉลยพวกเขาแล้วว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงเกมการแข่งขัน ตามผมไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ทั้งสามคนเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะครับท่านผู้ชมในวันนี้ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะมาเฉลยว่านี่เป็นเพียงเกมการแข่งขันในรายการรักเพื่อนของเรานั่นเองนะครับ เคยดูกันหรือเปล่าเอ่ย
เกมอะไร
ไม่เคย
โอ้โห งั้นต้องติดตามนะครับ รายการของเราจะรักตาพาตัวเพื่อนคุณคุณของพวกคุณนี่แหละครับ มาให้ปฏิบัติธรรมภารกิจในวันนี้ สัมภาษณ์ก่อนเลยว่า คนที่โดนจับวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
แรกรู้สึกตกใจมากค่ะ คือไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตเลย แล้วก็มาเจอก็งงๆ
เนาะเป็นผมก็ตกใจเหมือนกันอยู่ดีโดนจับตัวมาเรียกค่าไถ่อะไรอย่างนี้อ่ะแล้วสองคนนี้แล้วครับ ได้ปฏิบัติภารกิจต่างๆ นี่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกกลัวรู้สึกอายอะไรบ้างไหมวันนี้
กลัวมากเลยครับ ฉากเล่นที่ต้องเล่นฮูลาฮูปเล่นก็ไม่เป็น ก็ต้องช่วยเพื่อนนะครับ
อ๋อ
ต้องเล่นให้ผ่าน
ครับ
ไป
เนาะภารกิจของเราโหดจริงๆวันนี้เอามาพูดถึงภารกิจในด่านกินข้าวบ้าง เห็นคุณคนนี้กินใหญ่เลย อิ่มไหมอิ่มไหมจุกเลยไหมรีบกินใหญ่เลย
อิ่มมาก แต่ว่าก็ต้องช่วยเพื่อน
อ่า ช่วยเพื่อนเห็นไหมครับ เป็นสิ่งที่ดีนะอ่าถามมีคำถามหนึ่งเลย เด็ดสุดมากนี้ ถ้าเพื่อนเลือกเงินหนึ่งล้านบาท ตอนเราจะทำยังไงดี
ก็คือเชื่อมั่นในตัวเพื่อนนะคะ ว่าเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนไม่เรื่องเงินอยู่แล้ว
อ่าแน่นอนครับมิตรภาพของการเป็นเพื่อนนี่เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับงั้นในวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลย เอส เอ็ม เอส ท้ายรายการกันนะครับหมายเลขผู้โชคดีวันนี้คือศูนย์ แปด ศูนย์นะครับหก สาม หก ห้า เจ็ดรักรักนะครับที่จะได้ไปพักที่เขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานั่นเองนะครับเวลาวันนี้ของเราก็หมดแล้วนะครับเราสี่คนก็ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับติดตามกับพวกเราใหม่ภายในอาทิตย์หน้านะครับวันนี้พวกเราสามคนต้องสวัสดีครับบ๊ายบาย